เลือกการรักษาที่ตรงปัญหาจำนวนช็อตเครื่องแท้
Customize กับแต่ละหน้าแต่ละบุคคลคือการที่หมอต่อให้ทำเครื่องมือเดียวกันแต่หน้าแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราต้อง analyze ให้ customize
ก็เลยเป็นสิ่งที่บอกคนไข้ตลอดว่าแบบไม่ต้องทำตามเทรนด์ <laughs> ไม่ต้องทำตามเพื่อน แล้วก็ไม่ต้องทำตามโปรโมชั่น <laughs> เพราะว่าให้ทำตามปัญหาของเขาจะดีที่สุดแล้วบางคนก็เขาก็เลยบอกว่าหนูรู้แล้วค่ะหมอว่าต่อไปหนูไม่ต้องทำตามใครละ หนูมาให้หมอดูแล้วก็ถึงค่อยทำตามหมอบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะครับรายการ Time Machine ของเรานะครับอยู่ที่ Viva Clinic คลินิกขวัญใจคนฝั่งธนลูกค้าหลาย ๆ ท่านมักจะบอกว่าเมื่อได้มาเจอกับคลินิกนี้เนี่ยถือว่าพวกเขาโชคดี วันนี้รายการของเราครับก็เลยจะมาถอดบทเรียนชีวิตนะครับของคุณหมอแป๊กคุณหมอหยินนะครับเจ้าของคลินิกแห่งนี้ว่าทำไมครับเขาถึงพัฒนาคลินิกได้ถึง 13 ปี แล้วก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
หมอหยินนะคะ แพทย์หญิงศันสนีย์ สฤษดิ์เวชวรกุลค่ะ
ค่ะหมอแป๊กนะคะ แพทย์หญิงนวพรผิวผันค่ะ จาก Viva Clinic ค่ะ ดูแลผิวพรรณยกกระชับปรับรูปหน้าผิวอ่อนเยาว์โดยไม่ต้องผ่าตัดศัลยกรรมค่ะ
ก็ตอนนี้มี 3 สาขานะคะ ก็สาขาปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็สาขา BTS วงเวียนใหญ่นะคะ แล้วก็สาขาที่ 3 ที่พนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า Viva Clinic เนี่ย เราเริ่มต้นมาได้ยังไงอะครับผม
จริงๆเริ่มต้นเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะคะ ก่อนหน้าจะเปิดคลินิกเนี่ยก็ทำงานด้านนี้มาก่อน แต่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของคลินิกเอง เราน่าจะเลือกเครื่องมือหรือยาต่างๆเข้ามาได้ ที่จะดูแลคนไข้ได้อย่างเต็มที่ตามแนวทางของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่มาเปิดคลินิกเองนะคะ ไม่มีใครมาจำกัดอิสระเราตรงนี้นะคะ เราก็เลยสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างเต็มที่ตามแนวทางของเราค่ะ
เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใครเป็นคนต้นคิดครับที่อยากเปิดคลินิก
คนนี้ค่ะ
ครับตอนนั้นทำงานประจำอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ทำงานประจำอยู่ แต่พอทำมาสักพักแหละค่ะ ก็เลยถึงเริ่มรู้สึก เอ๊ะ อยากจะทำอะไรที่มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไปชวนคุณหมออีกท่านมาได้ยังไงอะครับ
ก็เปิดมาสักพักค่ะ สักปี2ปีเนาะ ก็เลย
คือเรียนแพทย์มาด้วยกันอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนกลุ่มเพื่อนสนิทกันแล้วก็มาทำงานที่เดียวกันก็รู้จักกันมาตลอด
หลายคนนะครับเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเราชวนเพื่อนมาทำธุรกิจกลัวจะทะเลาะกันอันนี้คุณหมอหญิงมีความคิดยังไงครับที่ชวนคุณหมอแป๊กชวนเพื่อนมา
ไม่เคยเลยเนาะ ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ก็จริงๆก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ที่แบบว่ามีแป๊กเป็นเพื่อน แล้วก็จริงๆพอรู้จักกันมานาน เรารู้แนวทางการทำงานของเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำกันมาไม่เคยมีเรื่องต้องทะเลาะกัน เหมือนเราเป็นเติมเต็มสิ่งที่เราไม่ถนัดให้กันและกันด้วยซ้ำไปค่ะ
โอ้ยหลายๆคนน่าจะอยากรู้ครับว่าเอ้ยการเป็นหุ้นส่วนเนี่ยทำยังไงเราแบ่งหน้าที่กันยังไงเราถึงไม่ทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
บังเอิญว่าถนัดกันคนละอย่างกันในเรื่องของการบริหารด้วยค่ะก็เลยแบบแยกงานกันดูได้ชัดเจน
อ๋อเราแบ่งกันยังไงอะครับ
จริงๆตอนเริ่มต้นน่ะไม่ได้มีการแบ่งหรือตกลงกันเป็นทางการแต่พอถึงเวลาหน้างานต้องบริหารนะคะก็ใครถนัดทางไหนก็แบบอาสาไปทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็ถ้าเรื่องบริหารหรือ marketing กราฟิกทั้งหลายเนี่ยหมอแป๊กถนัดก็จะกลายเป็นผ่านทางแกเป็นหลักส่วนของเราก็จะอยู่ข้างหลังพวกยาพวกจุกจิกเบื้องหลังฝั่งออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนจะตัดสินใจก็จะเอามาแชร์มาถามกันออกไอเดียกันก่อนด้วยเพื่อแบบ agree กันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เราเป็นคุณหมอที่เป็นทำงานประจำมาเนอะวันที่ตัดสินใจมาเปิดคลินิกอะเราไม่กลัวหรอ
ถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวค่ะแต่ถามว่าก็มีเพื่อนๆมาเตือนว่ามาเปิดเองมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะอาจจะรายได้น้อยลงกว่าตอนเป็นทำงานประจำด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้กลัวอาจจะด้วยว่าณตอนนั้นไม่ได้มีภาระอะไรอะค่ะก็คิดว่าอะลองดูบวกกับทางแฟนเขาก็แจ้งทางครอบครัวเราว่าอะถ้าเกิดไม่รอดจริงๆเดี๋ยวเขาดูแลเราได้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ให้ที่บ้านอนุญาตให้เรามาเปิดเองค่ะหรือเกิดคิดว่าถ้าไม่ work จริงๆก็กลับไปทำงานประจำก็ยังได้
โอ๊ยแปลว่าตอนนั้นลาออกมาเพื่อมาเปิดคลินิกเลยไม่ได้ทำพร้อมกันทั้งคู่เหรอครับ
ไม่ค่ะก็คือต้องลาออกมาก่อน้
โอ
ใช่ค่ะ
ครับเรากลัวไหม
ไม่กลัวเลยค่ะ
จริงๆเรามองว่างานของเรามันเป็นงาน skill อะค่ะงานฝีมือต่อให้ถึงเราอาจจะทำเองไม่ได้เราก็ยังมันยังมีตลาดรองรับเราอยู่
เดือนแรกที่มาเปิดผลลัพธ์เป็นอย่างที่คิดไหมครับ
คือด้วยความเป็นหมอเราไม่ได้มีหัวธุรกิจมากคิดตรงๆว่าไม่ได้วางแผนหรือคิดเลยค่ะว่ามันต้องได้เท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถามว่าเป็นอย่างที่คิดไหมก็ได้ตามที่คิดแหละเพราะไม่ได้คิดอะไรไว้ค่ะ
ครับช่วงแรกที่เปิดครับอะไรเป็นสิ่งที่ยากลำบากที่สุดในตอนเปิดนะครับ
จริงๆก็เหมือนกับการที่จะหาเคสใหม่มาเรื่อยๆมากกว่าค่ะใช่การที่จะแบบเปิดแล้วก็เหมือนนับหนึ่งใหม่เนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือจะทำยังไงให้มีเคสมาทุกวันให้คลินิกอยู่ได้น้องๆอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเปิดมาปุ๊บ2 ปีถึงชวนคุณหมอแป๊กมาร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ปีหนึ่ง
น่าจะประมาณปี
ปีหนึ่งอ๋อ
กว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนั้นก็คือมีกี่สาขาแล้วครับณเวลานั้น
ตอนแรกก็มีแค่หนึ่งค่ะใช่ค่ะแล้วก็มาชวนมาเพื่อจะลองเปิดเพิ่มดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ ตลอดระยะเวลา13 ปีที่ผ่านมาครับอะไรเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่เราทำธุรกิจนี้ครับ
ก็ภูมิใจที่เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากการที่คนไข้เขาวางใจเชื่อมั่นเราเป็นหลักการที่เรายึดมั่นมาตั้งแต่แรกที่เริ่มเปิดคลินิกว่าเราตั้งใจจะดูแลเขาด้วยความจริงใจเหมือนคนในครอบครัวจริงๆซึ่งมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกต้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจทำงานมี peace of mind แล้วคนไข้ก็ happy ที่เขาพึงพอใจกับผลลัพธ์ของเขาแล้วก็การที่เขาพึงพอใจนี่แหละทำให้เขาบอกต่อก็ทำให้เราเติบโตอย่างมั่นคง
เราเจอช่วงลำบากมาเยอะมากเลยมีช่วงไหนที่แบบรู้สึกยอมแพ้บ้างไหมอะครับ
จริงๆก็ไม่เคยอยากยอมแพ้นะคะเพราะว่าจริงๆหมอมีความสุขมากในการมาทำงานทุกวันเห็นคนไข้มั่นใจขึ้นนะคะเป็นความสุขของเราแต่ก็อาจจะมีบ่นกันงุ้งงิ้งบ้างเวลาแบบเหนื่อยหน่อยหรือว่าเป็นงานในส่วนที่เราไม่ถนัดกันค่ะเช่นพวกงานบริหารงานการตลาดเนี่ยค่ะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่เดี๋ยวนี้มี ที่ปรึกษาที่เข้าใจสไตล์ของเราของ Viva Clinic นะคะมาช่วยดูแลด้วย ก็อยากจะขอบคุณคนไข้ทุกคนทำให้เราไม่เคยอยากยอมแพ้เลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนด้วยการมอบสิ่งที่ดีที่สุดกลับไปให้นะคะ
บทเรียนสำคัญที่สุดที่คุณหมอทั้งคู่อะครับได้รับ
ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนแหละในจริงๆทุกๆด้านไม่ใช่แค่ด้านธุรกิจ วันหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าวันนั้นเราจะเป็นขาขึ้นเรา feel good มากๆเลยมันแต่อาจจะมีอุปสรรคที่เราคาดไม่ถึงเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมรับสถานการณ์ตลอดเวลาพร้อมปรับเปลี่ยนพร้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่สิ่งใดๆก็คือเราต้องยังยึดมั่นในเรื่องของความจริงใจเรื่องคุณภาพอยู่ไม่ให้หายไปเพราะมันเป็นตัวตนของเรา
จริงๆไม่รู้ว่าเรียกว่าบทเรียนไหมแต่สิ่งที่เราเข้าใจตั้งแต่เปิดมาเลยทำให้เหมือนกับว่าเราหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้อะค่ะถึงเราจะรู้สึกภูมิใจนะวันนี้แต่ถ้าเกิดเราหยุดอยู่กับที่มันก็จะเหมือนเราเดินถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะว่ารอบข้างเราทุกคนเดินไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราหยุดนิ่งกับที่ไม่ได้ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆรอบด้านเลยค่ะทุกด้านเลยถึงด้านที่ไม่ชอบก็ต้องทำก็ต้องพัฒนาต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ครับเขาต้องมีปัญหาประมาณไหนครับเขาถึงควรเข้ามาปรึกษาที่คลินิกครับ
จริงๆด้วยพอคลินิกเราดูแลแบบครอบคลุมทุกอย่างค่ะก็จะแบ่งเป็นหลายกลุ่มหลักๆที่เจอเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของรูปหน้าความหย่อนคล้อยหรือไม่ก็อยากให้ผิวละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จริงๆก็เป็นปัญหาที่เกิดจากวัยที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ผมเห็นวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มมาดูแลหน้ากันแล้ว
อือฮึ
จริงๆมันเริ่มดูแลได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะครับ
จริงๆ ถ้าวัยเด็กสุดที่เริ่มเข้ามาก็เด็กที่เริ่มเป็นวัยรุ่นค่ะ11 12สิวเริ่มมานี่คือปัญหาแรกแล้วที่น้องๆเล็กๆเริ่มมาหรือก็เรื่องขนแต่พออีกวัยหนึ่งก็เริ่มเป็นเรื่องของหน้าใสก็คือจะเป็นปัญหาตามแต่ละช่วงวัยค่ะจนถึง40-50ริ้วรอยความคล้อยจนถึงคนไข้เราที่อายุเยอะสุดก็ประมาณ80ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะก็เลยดูแลตั้งแต่เรนตั้งแต่10ต้นๆจนถึง70-80อย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงหลังๆจะเป็นยุคข้อมูลข่าวสารออนไลน์เยอะขึ้นในเรื่องความงาม คนก็จะหาข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะเจอคนไข้กลุ่มที่วัยรุ่นมากขึ้นอายุน้อยลงที่เขาอยากล็อกหน้าไว้เขาไม่อยากจะแก่อะไรเงี้ยค่ะเขาอยากแบบคงความเด็กไว้ก็จะมาอายุอ่อนมากขึ้น แต่ก็จะมาปรึกษาว่าเขาควรทำหรือยังถ้าเขายังไม่ได้มีริ้วรอย เราก็จะตรวจวิเคราะห์ตามความเป็นจริงแล้วก็ให้คำแนะนำตามความเป็นจริงว่าเขาควรจะเริ่มอะไรเมื่อไหร่ทำอะไรก่อน ซึ่งอันนี้จะขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะบางทีริ้วรอยก็อาจบางคนก็อาจจะมาเร็วบางคนก็อาจจะมาช้า
ผมเคยได้ยินนะครับลูกค้าเล่าให้ฟังเพื่อนๆเล่าให้ฟังว่าไปคลินิกนู้นมาคลินิกนี้มาแต่แบบพอทำแล้วไม่เห็นผลจริงอะครับอันนี้เกิดจากอะไรอะครับ
ก็จริงๆปัญหาข้อนี้ค่ะเจอตลอดเลยว่าเพราะเราเจอครั้งแรกก็จะถามก่อนใช่ไหมคะว่าเคยทำอะไรมาบ้างทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆบอกว่าทำการรักษาทุกอย่างอันดับแรกเลยก็คือต้องได้การรักษาที่ตรงปัญหาเครื่องมือต้องเป็นของแท้จำนวนช็อตและพลังงานต้องเพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่า3อย่างเนี้ยต้องได้ เท่าที่เจอคือบางคนได้ทำสิ่งที่ไม่ตรงปัญหาเขา เขาก็เลยอาจจะกลายเป็นไม่เห็นผลใช่
หรือจะเป็นเรื่องตั้งแต่ตอนเราวิเคราะห์ปัญหาเลยค่ะ ต่อให้เป็นการผิวไม่กระชับเหมือนกันนะคะ ถ้าเราตรวจคนไข้แล้วบางทีเขาเหมาะกับเครื่องมือนี้มากกว่า เขาได้ทำมาไม่ตรงกับที่เขาควรจะทำอะค่ะ เขาก็จะบอกว่าไม่เห็นผล
สำคัญที่นั่นแหละค่ะการวิเคราะห์ของหมอเบื้องต้นเลยเลือกการรักษาที่ตรงปัญหาจำนวนช็อตเครื่องแท้
Customize กับแต่ละหน้าแต่ละบุคคลคือการที่หมอต่อให้ทำเครื่องมือเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่หน้าแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้อง analyze ให้ customize
ก็เลยเป็นสิ่งที่บอกคนไข้ตลอดว่าแบบไม่ต้องทำตามเทรนด์ <laughs> ไม่ต้องทำตามเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องทำตามโปรโมชั่น <laughs> เพราะว่าให้ทำตามปัญหาของเขาจะดีที่สุดแล้วบางคนก็เขาก็เลยบอกว่าหนูรู้แล้วค่ะหมอว่าต่อไปหนูไม่ต้องทำตามใครละหนูมาให้หมอดูแล้วก็ถึงค่อยทำตามหมอบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เจอตลอด
หรือคนไข้ก็จะบอกว่าคลินิกนี้คลินิกเดียวที่มาแล้วเบรกเขาว่าอันเนี้ยพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าหนูรู้แล้วว่าแบบว่าถ้าไปที่อื่นอ่ะเขาจะต้องให้ทำแน่นอนถ้าอยากทำอันนี้อะไรเงี้ยมาที่เนี้ยถ้าไหนมันไม่เหมาะกับเขาหมอก็จะบอกว่ามันไม่เหมาะหรือควรทำอะไรมากกว่า
สมมติคุณหมอหยินคุณหมอแป๊กเนี่ยมี Time Machine แล้วสามารถย้อนเวลากลับไปช่วงไหนช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วสามารถบอกตัวเองเพื่อให้ Viva Clinic เนี่ยปังกว่านี้อยากย้อนกลับไปช่วงไหนครับ
จริงคำถามนี้ก็เคยคิดอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน แต่คิดกี่ทีมันก็ยังรู้สึกว่าตอนนั้นเรามีทรัพยากรอยู่เท่าตรงนั้น ความรู้หรือไอเดียเราอยู่ตรงนั้น เพราะนั้นเราคิดว่าณจุดนั้นน่ะเราเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เราจะเลือกไปอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าก็คงไม่ได้อยากจะย้อนอะไร เพราะถึงย้อนไปเราก็ต้องตัดสินใจที่เราทำมาในวันนี้อยู่ดี
จริงๆก็ไม่ได้ว่าจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรแต่ถามว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยอยากกลับไปให้ความมั่นใจในตัวเองณตอนนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องตลาดข้างนอกเหมือนที่เราทราบกันนะคะบางครั้งอาจจะมีไขว้เขวบ้างว่าเอ๊ะหรือต้องอย่างนั้นนะหรือต้องอย่างนี้นะแต่สุดท้ายอยากกลับไปให้ความมั่นใจตัวเองว่าเอ้ยสิ่งที่เรายึดมั่นจริงๆความจริงใจกับคุณภาพนี้แหละเรามาถูกทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องไขว้เขวค่ะ
นี่อยากไปขอบคุณตัวเองที่ไม่ไขว้เขว
ถูกต้องใช่ค่ะก็ไปขอบคุณณ
<laughs>
วันนั้นที่ถึงจะมีเขวบ้างแต่เราก็จะกลับมาณจุดเดิมแล้วก็ทำตามแนวทางของเราจนปัจจุบันนี้ค่ะถึงมี Viva Clinic ในทุกวันนี้